ครับที่ท่านผู้ชมเห็นก็เป็นบริเวณหน้าเขื่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีการก็จะเห็นชาวประมงนะครับ มาจับปลาตอนนี้เขา ให้จับปลาได้นะครับแต่โดยวิธีการตกเบ็ดเท่านั้น ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้คือบริเวณหลังเขื่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Big Road จะพาท่านผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำ ที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับ ว่าตอนนี้น้ำ มวลน้ำที่อยู่ทาง ทิศทางเหนือของประเทศไทยนะครับ ที่ไหลมาทางเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้มาถึงทาง เขื่อนเจ้าพระยาแล้วหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับสถานการณ์น้ำว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มีน้ำเยอะขนาดไหนนะครับ พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญตาม Big Road มาครับ ครับ ตอนนี้เราก็วิ่งขึ้นมาบนสันเขื่อนนะครับ ก็มีประชาชน จำนวนมากนะครับมาหาปลานะครับ โอ้น้ำเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ แต่น้ำนี่จะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีโคลนนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับจำนวนมากเลยนะตอนนี้
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวา
เดี๋ยวเราจะจอดรถแล้วก็ลงมาชมบรรยากาศใกล้ๆกันเลยนะครับว่า น้ำเยอะขนาดไหนเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ น่าจะ ทางซ้ายมือ ครับด้านหลัง Big Road นะครับก็เป็นศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็ จุดนี้นะครับสามารถนำรถมาจอด ที่เขื่อนได้นะครับบริเวณอยู่บริเวณบนสันเขื่อนเลยนะครับแล้วเราก็ต้องเดินเท้านะครับ เดินเท้าไปดูน้ำบริเวณสันเขื่อนนะครับว่าบนสันเขื่อน ไม่ให้นำยานพาหนะทุกชนิดนะครับจอดนะครับ เพราะว่าจะเป็นอันตรายนะครับแล้วก็ทางแคบนะครับเดี๋ยว Big Road ก็จะพาท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะครับไปดูน้ำบริเวณสันเขื่อนนะครับโดยการเดินเท้านะครับเชิญตาม Big Road มาครับ
ครับตอนนี้ Big Road ก็อยู่บนสันเขื่อนแล้วนะครับมองลงไปด้านล่างนะครับก็จะเห็นชาวประมงนะครับ มาจับปลาตอนนี้เขา ให้จับปลาได้นะครับแต่โดยวิธีการตกเบ็ดเท่านั้นนะครับ ดูแล้วไม่มีใครที่จะลงอวนนะครับ จะมีแต่นักตกปลาที่ใช้เบ็ดนะครับในการตกซึ่งปกติแล้วก็ไม่อนุญาตให้ตกให้จับปลาอยู่แล้วนะครับบริเวณนี้นะครับ
อันนี้นักเรียนเขาได้ รถด้วยนักเรียน มี
ที่ท่านผู้ชมเห็นนี้คือบริเวณหลังเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูบริเวณหน้าเขื่อนดูนะครับ ครับที่ท่านผู้ชมเห็นก็เป็นบริเวณหน้าเขื่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดบาน กันน้ำนะครับเลื่อนขึ้นนะครับสังเกตจากน้ำจะมีการระบายเป็นจำนวนมากนะครับระบายลงไปที่ หลังเขื่อนนะครับ ความแตกต่างระหว่างหน้าเขื่อนกับหลังเขื่อนระดับน้ำพอๆกันเลยนะครับเพราะว่าบานประตูเขาจะเปิดเกือบสุดเลยนะครับตอนนี้ ครับ ท่านผู้ชมก็จะสังเกตดูนะครับบริเวณหน้าเขื่อนกับหลังเขื่อนระดับน้ำจะพอๆกันนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือบริเวณหลังเขื่อนนะครับระดับน้ำก็จะ พอๆกับข้างหน้าเลยนะครับ ครับ บริเวณด้านล่างนะครับ ก็เป็นมวลน้ำที่ทางบานประตูนะครับ เปิดให้มันไหลออกมานะครับบนหลังเขื่อนนะครับ มวลน้ำน่ากลัวมากนะครับ มันจะหมุนอยู่ทางด้านล่างนะครับ บริเวณนี้น้ำจะแรงมากนะครับ สังเกตจากชาวประมงไม่สามารถที่จะนำเรือมาตกเบ็ดตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าน้ำไหลแรงมาก